สวัสดีค่ะพบกับช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมนะคะ วันนี้แม่ควานพามาอัปเดตนะคะ บ้านพี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ ก็ยังคงนะคะ หาควานนะคะ ของพี่หนุ่มกับพี่โก้ไม่ได้นะคะ ก็ นักขันนะคะ แล้วก็ ควานไทยนะคะ ก็มาช่วยเก็บกวาดทำความสะอาดนะคะ ช่วงเย็นนะคะ ช่วงเช้าก็ แม่ควานก็จะ ช่วยกันกับพ่อนโมนะสองคนนะคะ แล้วก็ลุงข้างบ้านนะคะ ลุง พี่ชายของพ่อเชษนะคะ มาช่วยอีกคนหนึ่งนะคะ มายืนนะคะยืนให้เก็บกวาดทำความสะอาดนะคะ ที่ตรงที่พี่หนุ่มนอนนะคะ วันนี้ก็มีนะคะ แม่ด้านะคะมาด้วยนะคะ แล้วก็ นะคะ แล้วก็พ่อรุ่นก็มานะคะ พ่อนโมก็เก็บอยู่ฝั่งโน้นนะคะ วันนี้พี่หนุ่มได้กินแตงกวาด้วยนะคะ แตงกวานะคะ จากคุณแม่ดานะคะ นักขันเอาไปเลยนักขัน นักขันเอาไปไว้กับพี่เป๊ปซี่เลย เนาะค่ะ ยังหาควานไม่ได้เลย ควานยังไม่ตอบตกลงเลย นักขันไม่สงสารบ่นักขันเอาไปไว้เลย เอาแต่พี่หนุ่มไปก็ได้จ้าพี่โก้ไว้นี่ก็ได้ พี่โก้เราดูแลได้เลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อกี้ก็กำลังไปตัดหญ้าอยู่นะคะ นี่วันนี้มีคุณปู่มาด้วยนะคะ มาให้กำลังใจพี่หนุ่มนะ ควานไทยไม่กล้ามาขูดข้างหน้านะคะ
สั่งหญ้าไว้ให้ ไม่รู้เขาจะมาทันเราอยู่กันไหม เขาอาจจะมืดอะ ใครจะอยู่
อ๋อ ค่ะ
ใครจะอยู่
เดี๋ยวเขาก็ลงให้อยู่นี่แหละค่ะ กี่มัดคะแม่
ส่งไปเท่าไหร่ สั่งไป 1,500 กี่มัดอะ 40 50 มัดไหม
1,500 คะแนนนะคะ หญ้าจากคุณแม่ดานะคะ
กระโดดตุ๊บมานี่เราสองคนยังหงายท้องเป้งเด้งอยู่
เมื่อไหร่จะเจอควาญคู่ใจสักทีเนาะพี่หนุ่มเนาะ นะคะ เอาไปเลยนะคะ
จ้า หนู หนู ไอ้มึงโกบกันควานอยู่นู้น แม่ได้นะม่วงเลย เฮ้ย มึงโกบเลย เฮ้ย เสียพระใจเอ้ย แค่อะไรที่นะ ที่เคยที่จะมึงจะแค่อะไรที่
เมื่อไหร่จะเจอนะคะ ควาญที่รักพี่หนุ่มจริงๆ สักทีนะคะ แม่ควาญก็อยากได้นะคะ ควาญที่รักพี่หนุ่มจริงๆ นะคะ ก็ท่านใดสนใจจะมาเลี้ยงพี่หนุ่มนะคะ ก็เงินเดือนก็ 5,000 คะแนนนะคะ เงินแห่งานก็แม่ควาญไม่ได้เอาเลยนะคะ ให้หมดเลยนะคะ ให้ควาญหมดเลยค่ะ
พี่หนุ่มมาเรียนจบปริญญาเอก ปริญญาโท เรียน ป.4
แม่จินดาไม่สงสารพี่หนุ่มบ่ ไม่เอาพี่หนุ่มไปอยู่ด้วย แม่จินดา เอาไปอยู่เลี้ยงรอควาญใหม่ก็ได้ ถ้าไม่เอาแบบถาวรน่ะ อย่าคิดนานเด้อพี่หนุ่ม สงสารพี่หนุ่ม เอาไปแบบรอควาญใหม่ก็ได้จ้า ไม่ได้ว่าอะไรจ้า
สงสารแต่พ่อรุ่นเลย
จ้า
เศรษฐี เศรษฐีช้าง
นี่กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆ ท่านเลยนะคะ ที่มาช่วยเหลือในวันนี้นะคะ ทางอาหารนะคะ แล้วก็มาช่วยทำความสะอาดนะคะ ที่หลับที่นอนให้สองหนุ่มนะคะ ฝั่งนู้นก็พ่อนโมนะคะ เก็บนะคะ
อยู่ในวัดนะได้เนาะ ใช่ไหมคุณอยากติดตาม
เราตัดหญ้าให้ก็ได้แม่จินดา เอาไปพิจารณาหน่อยเด้อ เราตัดหญ้าไปส่งพี่หนุ่มเองก็ได้
ไปขี่กลับบ้านกัน ขี่กลับบ้านกัน เอาไปขอบคุณพระจะได้ไม่เหงา
แม่แม่คือถ้าไปถึงนู่นซื้อผลไม้คนละ100ต่อไปจะเพิ่มอีก200ต่อไปเรื่อย
ใช่ใช่ใช่
นะแม่นะ
คำว่ารักไม่มีคำว่าหนัก
นี่ยังกินข้าวแม่เลยเลยนะแม่จินดา
ช้างเขาแต่เรารักใช่ไหมคะทุกคน
ยังกินข้าวแม่ลอยเลยแม่จินดานี่นอนก็ไม่ค่อยหลับนี่เอาไปเถอะ
รวมไปถึงบริเวณท้อง
เอาแค่พี่หนุ่มไปก็ได้
ไม่ได้เพราะว่าเอาไปเถอะเอาไป
มาทำขี่กลับซุ้มเลยไป
เนาะ
ไป เงินเดือนเท่าไหร่ล่ะ
เงินเดือน
ถ้าเกิดเลี้ยงเงินเดือน5,000
5,000 คะแนนจ้าหนูก็5,000 คะแนน
ก็เป็นของนักขันใช่ไหม
จ้า
จะโพค่าหญ้าไหม
<laughs>
โอ้ย เทวดากินเดือนเท่าไหร่คะ
ก็ฉันตัดโตเกียนแต่ไอ้จุเกียนเลย
เดือนเป็นหมื่น
เทวดากินเดือนเป็นหมื่นเลยแล้วไหนคุณพระอีก
โตพุทธ คือครั้งโตแน่จะสีผา
ต้องไอโซทำไมบ่
อะไรก็จีเทียมลังสด
ไอโซทำไมบ่หนู
ตัวแน่คือ ไอ้ตัวสามหุ่นตัวเตอร์ ฮะ ตัวสามหุ่น
สำหรับคลิปนี้นะคะในความขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดติดตามช่องของพี่แฟมิลี่นะคะ
จริงๆสามหุ่นน่ะติดพัด เนี่ยมันคือ
โอ้ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เลย
ก็รอติดตามนะคะ ตอนต่อไปนะคะ ว่าจะหาควานได้ไหมนะคะ ตอนนี้ก็
ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้จะไปถ่ายคลิปเทวดา
หาอยู่นะคะแต่ว่ายังหาไม่ได้เลยนะคะควานที่รักพี่หนุ่มแบบ
ดูแล ใจหนุ่มเอ้ยบุญ
จริง ๆนะคะจริง
บุญยอดติดตามรวย
ๆเลยนะคะยังหาไม่เจอเลยนะคะ
ใช่แล้วเนี่ย ชอบนะตีเร็วจะได้เยอะนะคุณนะเยอะนะเลยแบบมวยกันนะคนเราดิ้งกันว่าจับคุณลองเงินเยี่ยมงูงูงูแบบเยี่ยมอ่อนเยี่ยมอ่อน
แม่ดาสั่งยาจากที่ไหนคะแม่ดา
ช้างมันเคยเดิน
จากไหนไม่รู้อ่ะ
เล็กเล็กลง
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเข้ามา
โปโป้เหรอคะ
ถ้าเดินบ่อย
ใช่ไหม หนูก็ไม่รู้จัก
เป็นหญ้าใบข้าวนะคะจากคุณแม่ดานะคะ
ถ้าเดินไปตรงไหนดูรอยมันลายเลย
ย่าเนเปียนี่เหรอมั้ง
ช้างเดินบ่อย
หญ้าใบข้าวบอหรือเนเปีย
แต่รอยอยู่แต่ว่ามันไม่มีลาย
เนเปียเหรอมั้ง
คือจะมีผลนะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่เขามาช้าเขาก็อดได้ตังค์เลย
<laughs>
แล้วก็บอกอย่าเร่งหนูนะตอนนั้นเขาอยู่สตึกก็เลยเขารีบมาตัดหญ้าเลยเขาบอก
นี่นะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มาช่วยในวันนี้นะคะ
อ้วนขึ้นหนัง ตรง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านพี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
มันดื้อ